สบายดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็สบายดี เอฟ ซี ทั้งเก่าและใหม่ ที่เข้ามารับชมตอนนี้พบพ้อกับน้องจอยอยู่เลยอีกอยู่ช่อง Enjoy สาวน้อยเวียงจันทน์นั่นเองพี่น้อง มื้อนี้อากาศสิฮ้อนฮ้อน <coughs> แต่สำหรับอาการไข้น้องจอยแม่นเซาปกติเลยแหละ กลับมาเป็นคนเก่าแล้วแล้ว ตอนนี้ก็เวลาประมาณ ห้าหกโมงแลงอะไรประมาณจะมีมื้อนี้น้องจอยหากะ อาบน้ำมาเฮาก็เลยมาลมกับพี่น้องหน่อยนึงก่อนสินอนแล้วก็ ก่อนสิเรียนหนังสือเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ลมกันเป็นปกติพอปานใดเนื่องจากว่าน้องจอยก็ ค่าเรียนหนักแน่เพราะว่าช่วงนี้ก็ <coughs> บทก็หลายเลยพี่น้อง <laughs> เฮาก็เลยแบบบ่ได้มีเวลาเต็มที่แต่ก็จั่งใดก็ ดีใจเนาะดีใจที่พ่อแม่พี่น้องก็ยังอยู่นำน้องจอยน้องจอยก็ มีแต่ขอขอบใจหลายๆที่แบบคอยเป็นกำลังใจให้น้องจอยเสมอเลยบ่ได้ทิ่มได้ปะไปใส่เนาะ สำหรับคลิปนี้น้องจอยก็สิมาเว้าสู่พี่น้องฟังก็แม่นแล้วก็สิมาตอบคำถามแน่ก็แม่นเนาะ เพราะว่ามีคำถามหนึ่ง <coughs> บ่อยากเว้าเลยพี่น้อง มันเป็นคำถามที่ท้าทายสำหรับน้องจอยแฮง และอีกอย่างก็เป็นคลิปนี้เป็นคลิปที่บ่อยากให้แม่แลกับแม่ใหญ่เบิ่งเนาะเออแหละนั่นแหละ แต่ก็บ่อยากให้ไผเบิ่งเลย แม่ใหญ่กับแม่แลบ่ต้องเบิ่งคลิปนี้เนาะเพราะว่าแม่ใหญ่กับแม่แลก็เวลาคิดฮอดน้องจอยเพิ่นก็สิเปิดคลิปเบิ่งเนาะอยู่ทางบ้านคลิปนี้เป็นคลิปที่ บ่อยากให้เพิ่นเบิ่งเพราะมันเป็นคลิปคำถามที่ท้าทายน้องจอยแฮงอีหลีคำถามหนึ่ง แต่เฮาก็ จะมาตอบคำถามทำอิฐเลยเพิ่นก็ถามน้องจอยว่า อันนะ น้องจอยมาอีหยังก็ว่ามาอยู่เฮียนอยู่เวียงแรกๆนะอยู่นำพี่น้องบ่เพิ่นเนาะประมาณนี้แหละก็แม่นเนาะน้องจอยมาเวียงแรกๆแม่นน้องจอยมาอยู่นำพี่น้องอยู่นำละบ่าวน้องจอยอยู่พู้นอยู่ทางที่พู้นแหละ อยู่ทางไซธานีเนาะ ถ้าผู้ใดอยากรู้อยากเห็นก็กดเข้าไปที่ช่องสาวลาวคนบ้านนอกได้พี่น้องสาวลาวคนบ้านนอกกดเข้าไปเลยแล้วก็เลื่อนเบิ่งเนาะสิฮู้ว่าน้องจอยอยู่พุ่นอยู่กับน้องไผ่เนาะ อยู่กับน้องไพลินแล้วก็อยู่กับน้าสาวแล้วก็อยู่กับน้าบ่าวเอาอีหยัง อยู่กับละบ่าวแล้วก็อยู่กับละสาวแล้วก็อยู่กับน้องไผ่เนาะเพราะว่าละบ่าวน้องจอยเพิ่นก็เป็นคนอยู่ในบ้านนั่นเองก็พี่น้องพี่น้องยอมอันน่ะเพิ่นก็เป็นพี่น้องเป็นพี่น้องทางอีแม่หั้นแหละเพิ่นเป็นน้องเนาะเป็นน้องอีแม่ถ้าแม่นบ่แล้วก็ <coughs> แล้วก็สิก้าวเข้ามาสู่อันนั้นเพิ่นถามว่าค่าเทอมน้องจอยเรียนปัจจุบันนี้ประมาณเท่าใดถ้าแม่นค่าเทอมน้องจอยเรียนปัจจุบันนี้ก็มันอิงตามหน่วยกิตมันบ่สามารถบอกได้ว่าปีเท่าใดเนาะแต่ปีแรกๆก็ประมาณเท่าใดน้องจอยเสียแรกๆประมาณล้านสามเนาะแต่ปีล้านสามก็ตกเป็นเงินก็ตอนนั้นก็ประมาณ หกพัน บาทบ่แม่น หกพัน กว่าเนาะ หกพันห้าร้อย ถ้าตกเป็นเงินแต่กี้พี่น้องเพราะว่าตอนนั้นแม่นเงินบาทบ่ทันแข็งหั้นนะและก็เลยประมาณ หกพันห้าร้อย แต่ตอนนี้เงินบาทแข็งแล้วก็อาจจะบ่ฮอด หกพันห้าร้อย เนาะก็จะจะจะลดลงกว่านั้นแต่ปัจจุบันเนี่ยก็สำหรับปีสองเนาะน้องจอยมีอยู่สองปีเด้แต่ปีสองนี้ค่าเทอมน้องจอยนี่ล้านห้าถ้าแม่นตกเป็นเงินไทยก็คุมื้อนี้ก็สิแพงอยู่เพราะว่าอันนั้นเพราะว่าอิหยังก็ว่าเงินบาทมันแข็งค่ามันก็สิบ่แพงเนาะพี่น้องถ้าว่าเงินไทยถ้าว่าเงินลาวก็แม่นเนาะมันก็สิแพงอยู่เพราะว่าปัจจุบันนี้นะอันนั้นเงินเท่าไหร่วะเงินกีบนะก็บ่แม่นขอโทษนะพี่น้องเงินบาทน่ะมันพันหนึ่งก็สามแสนกว่าเลยเนาะแต่ปกติมันเพียงแต่สองแสนห้าพี่น้องเพราะว่าเงินบาทเพิ่นแข็งค่าแฮงหั้นนะถ้าแม่นเปรียบเทียบเงินบาทก็ถ้าแม่นเปรียบเทียบดอลลาร์ก็ประมาณปีละร้อยห้าสิบดอลค่าเทอมน้องจอยเนาะปีละร้อยห้าสิบดอลแม่นบ่เบิ่งบ่บ่บ่พี่น้องบ่แม่นร้อยห้าสิบบ่ฮอดเนาะอันน่ะประมาณปีละสองร้อยห้าสิบดอลเออสองร้อยห้าสิบบ่แม่นร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบเพราะว่าสองร้อยมันก็ได้แต่ สองพัน สองพันเก้าเนาะคู่มื้อนี้นะก็ได้แต่ สองพันเก้า หั้นนะเลยก็ประมาณนั้นแหละถ้าเป็นเงินดอลก็ประมาณนั้นถ้าเปรียบเทียบเงินดอลกับเงินไทยแต่ถ้าว่าเปรียบเทียบเงินดอลกับเงินลาวก็ประมาณอันนั้นแหละสองร้อย สองร้อยดอลเนาะสรุปแล้วก็คือค่าเทอมน้องจอยก็ล้านห้าแสนถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณอยู่ เจ็ดพัน บาทแล้วก็ถ้าเป็นเงินดอลลาร์ก็ประมาณสองร้อยห้าสิบดอลถ้าแม่นว่าเปรียบเทียบว่าเงินดอลกับเงินลาวก็ประมาณสองร้อยดอลเต็มๆเนาะถ้าแม่นว่าก็คือไล่สองร้อยดอลเลยซะแต่มันมีคำถามหนึ่งที่เพิ่นถามน้องจอยเป็นคำถามที่ท้าทายคุณน้องจอยว่าเพิ่นถามน้องจอยว่าน้องจอยใช้เงินเดือนหนึ่งเดือนเท่าใดปัดโธ่เป็นคำถามที่อุกอังแฮงพี่น้องบ่กล้าตอบ น้องจอยเป็นคนหนึ่งเดียวแหละที่โคตรใช้เงินเปลืองเลย เพราะว่า ชื่อว่าจังไดเนาะอันนะ มันก็แบบมันก็เปลืองหั้นแหละแบบว่าเศรษฐกิจมันก็บ่คือบ้านเฮานะพี่น้องน้องจอยก็ใช้เงินเปลืองคือว่าหั้นแหละเนาะเออเพราะแม่นเนาะ บ่อยากตอบเลยพี่น้อง อันน่ะเพิ่นถามน้องจอยหลายเทื่อแล้วแต่น้องจอยก็บ่ได้ตอบเพิ่นเนาะแล้วก็เลยเฮาก็สิมาตอบเพิ่นซะเพิ่นถามว่า น้อง น้องจอยใช้เงินเดือนหนึ่งประมาณเท่าใดเป็นคำถามที่น้องจอยบ่อยากตอบเพราะเป็นคำถามที่ท้าทายแรง เพราะว่าน้องจอยใช้เงินเปลืองแรงเพราะว่าถ้าแม่นว่าแล้วก็ น้องจอยใช้เงินเดือนละหนึ่งล้าน หนึ่งล้านพี่น้องระดับระดับสูงเนาะหนึ่งล้านแต่ถ้าระดับต่ำน้องจอยก็จะลดลงมาเหลือประมาณ เดือน ห้าแสนประมาณนี้ห้าแสนหรือว่าเจ็ดแสน แต่สูงสุดแม่นบ่เกินล้านเนาะ แต่บางเดือนแบบมันบ่มีรายจ่ายค่าบทหรือว่าค่าหนังสือเราก็จะประมาณตกประมาณเดือนห้าแสน แต่ถ้าแบบมันมีทั้งบทมีทั้งเครื่องใช้มีทั้งอุปกรณ์การเรียนมีทั้งแบบซื้อแนวแนวเว้าแล้วก็ซื้ออาหารนะพี่น้องก็ประมาณ แบบมันซื้อหลายๆอย่างที่พร้อมกันก็ประมาณตกเป็นเดือนละล้านเนาะถ้าแม่นเปรียบเทียบเงินไทยก็ ประมาณ สี่พัน บาทตอนตอนตอนก่อนเนาะแต่ปัจจุบันนี้ก็ประมาณเดือน สามพัน เนาะแม่นบ่ฮอด สี่พัน ปัจจุบันนี้แต่ก่อนนะแม่นเดือน สี่พัน แต่ปัจจุบันนี้แม่นเดือน สามพัน ถ้ามันมีแบบใช้ซื้อเครื่องใช้เด้พี่น้องแบบมันมีซื้อเครื่องใช้ มีบทหลายแล้วก็มีปริ้นเอกสารอิหยังต่างๆแล้วก็มีแนวจำเป็นก็คือจะเสีย ค่าอิหยังต่างๆอยู่ในคณะเฮามันจะถึงล้านเดือนหนึ่งแต่ถ้ามันบ่มีก็น้องจอยก็ใช้ประมาณแบบใช้จ่ายปกติก็ เดือนละห้าแสนเนาะ เดือนห้าแสนก็คือจะประกอบแบบ ซื้อ ข้าวปลาอาหารแห้งนี่แหละเพราะว่าข้าวแม่น แม่ใหญ่กับแม่แลฝากมาให้แต่บ้านเนาะเพิ่นฝากมาแล้วน้องจอยก็ไปรับเอาอยู่คิวรถบางเดือนก็แม่นได้ลงไปเอาเองบางเดือนก็เพิ่นฝากมาให้เนาะ แต่ถ้าต่ำสุดก็ประมาณเดือนห้าแสนแต่ถ้าแบบบางเดือนที่มันแบบอันนั้นก็ประมาณเดือนสามแสน สามแสนก็ประมาณ เดือนละพันปัจจุบันนี้เนาะเดือนสามแสนก็เดือนละพันบาทนั่นแหละแต่ห้าแสนก็ เดือนสองพันนั่นแหละเพราะว่ามันก็ลื่นแสนเดียวเนาะพี่น้องเว้าให้มันเข้าใจง่ายไปเลยซะประมาณนี้แหละ เพราะว่าเพราะว่า ข้าวกะแม่นแม่ใหญ่เพิ่นฝากมาให้อะนะน้องจอยก็ได้ซื้อแต่แนวกินหรือว่าซื้อแบบ อาหารมาเฮ็ดกินเองก็บางเทื่อก็ซื้ออาหารแบบที่เพิ่นเฮ็ดสำเร็จเนาะแล้วก็มากินเลยบางครั้งก็จะซื้อพวกผักหรือว่าซื้อพวก เนื้อนี่เราบ่ได้ค่อยซื้ออยู่แล้วพี่น้องจะเป็นพวกผักหลายกว่าเป็นพวกหมี่เนาะหรือว่ามาม่าหรือว่าเป็นพวกปลากระป๋องอิหยังก็ประมาณนี้แหละ เพราะว่าเนื้อเราบ่ได้ค่อยซื้อเพราะว่าเนื้อมันแพงเพราะว่าราคาเนื้อก็สองร้อยกว่าบาทแล้วหั้นนะมันก็เลยแพงเราก็เลยบ่ได้ค่อยซื้อ ถ้าแม่นเว้าแล้วก็น้องจอยใช้เงินถ้าแม่นสูงสุดก็ประมาณเดือนละล้านหรือว่า สี่พัน บาท ถ้าต่ำสุดก็ประมาณเดือนห้าแสนซะเนาะก็ประมาณเดือน สองพัน แต่แม่นประมาณเดือน สองพัน แหละพี่น้อง ส่วนหลายก็สิประมาณเดือน สองพัน เดือนละล้านก็จะมีเพียงแต่บางช่วงเท่านั้นเพราะน้องจอยก็เป็นคนที่ที่แบบกินง่ายอยู่ง่ายถ้าเว้าแล้วก็กินหยังก็แล้วไปนะเราก็บ่ได้กินอิหยังมากมายมันก็เลยแบบอยู่ธรรมดาแบบนี้นะอืมสำหรับคลิปนี้น้องจอยก็สิไปแล้วแหละ ขออย่างเดียวขอแม่แลกับแม่ใหญ่อย่าเบิ่งคลิปนี้เนาะคลิปนี้มีห้ามเขาอะมีแต่ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องจอยในเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจอยู่นำกันไปโดนๆแล้วก็อืมอยู่นำกันไปโดนๆบ่มีแนวเว้าแหละสำหรับคลิปนี้เราสิไปแล้วเด้อพี่น้องบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าเว้าแล้วก็ไป เพราะว่าเว้าหลายแล้วมันสิหลายเขาบอกว่าความลับสิเปิดเผยเปิดเปิดเผยเออแต่สำหรับการใช้เงินน้องจอยกับประมาณเดือน สี่พัน ถ้าเป็นเงินบาทเดือนเงินลาวก็หนึ่งล้านกีบแม่นสูงสุดพี่น้องถ้าต่ำสุดก็ปกติของเดือนน้องจอยถ้าบ่มีรายใช้รายจ่ายหลายก็สิประมาณเดือน ห้าแสน หรือว่า สองพัน บาทเนาะแต่คุมื้อนี้ก็เดือน สองพัน แล้วแหละเพราะว่าเศรษฐกิจมันบ่ดีโควิดมันก็หลายหั้นนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว